ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีปากคลอง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวลงมาจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ 446 รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่สู่ปลายทางสถานีชุมพร ผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีปากคลองไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบ้านชุมทาง และสถานีแหลมโตนด และสถานีต่อไป ผู้โดยสารไม่ควรขึ้นหรือลงขณะขบวนรถกำลังเคลื่อนออกจากสถานี หากพลาดพลั้งตกลงมาอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ สถานีปากคลองในนามองค์การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ขอบคุณครับ